สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็มีข่าวหนึ่งให้ท่านผู้ชมได้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ชายผู้นี้ก็เป็นตำรวจข้าราชการนะครับอายุเพียงตัวเลข สืบนครบาลวิ่งไล่จับผู้ต้องหานะครับ คดีนี้ต้องบอกว่าอายุเพียงแค่ตัวเลขเท่านั้นนะครับท่านผู้ชม เพราะนายตำรวจระดับสารวัตรของสืบนครบาลอายุ59ปีนะครับ แต่วิ่งไล่จับผู้ต้องหา คดีพรากผู้เยาว์อายุ 24 ปีนะครับระยะทางไม่ใช่ใกล้ๆกว่า 200 เมตรนะครับท่านผู้ชม นำทีมโดยพันตำรวจโทพิทักษ์ศรีกะเจ ตำแหน่งสารวัตรกองกำกับการ วิเคราะห์ข่าว ของสืบนครบาลอายุตอนนี้ก็ประมาณ59 ปีนะครับท่านผู้ชม แต่ไล่จับนายชันชัยอายุเพียง 24 ปี ผู้ต้องหาคดีพรากผู้เยาว์ และคดีอาวุธปืนได้ภายในไซต์งานก่อสร้าง พื้นที่ฉลองกรุงเขตลาดกระบังนะครับกรุงเทพมหานคร และขยายผลตามไปตรวจค้นยึดปืนไทยประดิษฐ์พร้อม กระสุนจำนวนหนึ่งนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมพฤติกรรมแห่งเหตุของผู้ต้องหารายนี้นะคะ ได้แอบคบหากับเด็กสาววัยอายุ 14 ปีนะคะขณะนั้นกำลังศึกษาอยู่ชั้นม.2 กระทั่งพ่อแม่จับได้จึงพาเด็กสาวหนีมาตั้งแต่ปลายปี 2566 นะคะ และมาเป็นแรงงานก่อสร้างหวังจะสร้างครอบครัวโดยที่ไม่รู้มาก่อนว่าระยะผ่านมาเวลา 5 เดือนนั้นถูกออกหมายเรียกและหมายจับของศาลจังหวัด สมุทรปราการ สำหรับพันตำรวจโทพิทักษ์ศรีกะเจอายุ ก็ จะเกษียณแล้วนะคะ แต่สามารถวิ่งไล่จับผู้ต้องหาที่อายุเพียง 24 ปีได้ระยะทาง กว่า 200 เมตร ได้ทันพิสูจน์ได้ว่าอายุเป็นเพียงตัวเลขเท่านั้นอย่าประมาท นักสืบวัยใกล้เกษียณนะคะท่านผู้ชม มันเลยในตรงว่าอย่าเราไม่ได้กัดเลยอร่อยอะไรแบบนั้น มารู้มั้งแม่ไอ้บ้างอันเขาเป็นตำรวจก็ฝึกก่อนนะพี่น้องครับเยี่ยมมาเป็นข้าราชการ มันเนี่ยก็จอมจำจีเรา หมายความโน่นเอ็นพี่น้องป้อมนะ โอ้ก็ไปกุกอบยมวิ่งรถปนันปนีฝึกปฏิบัติตามหน้าที่โอ้มันก็ไม่ทำ นะมาโจ้เจ้าจำรวจปืนได้ จึงก็เปิดเผยจริงแกว่าโอ้มันก็จะวันยังไม่ต้องจ้องโอ้มันเลยสู้ก็ปืนได้พี่น้องครับ นี่ในบ่าวนี่ช่วยลาวเห็นไหมทำความดีไม่ทำพี่น้องครับ เดี๋ยวโตขึ้นเร็วว่าถ้าทำความดีไม่ได้ก็ต้องติดร่างดังเดิมมันคือลาวพี่น้องครับ นี่ทำให้พ่อแม่ร้อนพี่น้องร้อนลาวมันโซ่เจ้าจี้เจ้าลาวเลยพี่น้องครับ วันนี้จะต้องเป็นก้อนลาวนะครับ ท่านผู้ชม มันวันนี้นะพูดไปก่อนพี่น้องครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องของแพ็คเกอร์ด้วยนะครับพี่น้องครับ กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม